สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นไผ่นะครับ เป็นไผ่สีสุก ซึ่งก็เป็นไผ่ของตาพลเองเนาะ ที่ปลูกไว้หัวนานะครับ มีอยู่สาม ทั้งหมดมีอยู่สี่กอนะครับ มีอยู่สี่กอ แต่ว่าอยู่คนละที่กันไหน แต่ว่าตรงนี้อยู่ใกล้กันอยู่นะครับ อยู่ใกล้กันอยู่ที่บริเวณตรงนี้จะอยู่ใกล้กันอยู่ที่ประมาณ 100 กว่าเมตรเนาะ ประมาณ 150 เมตรนะครับ ผ่านจากไร่หัวนานะครับ จากหัวนาตรงนี้นะครับ ไปถึงหัวนาตรงนู้นนะครับ นี่ก็ไปถึงหัวนาตรงนู้นประมาณ 100 กว่าเมตรนะครับ ประมาณ 150 เมตร ไผ่กอนี่นี่มันก็เขาก็อยู่ที่ดั้งเดิมของเขาแหละนะครับ ดั้งเดิมตั้งแต่สมัยพ่อแม่พุ่นละ เพิ่นปลูกไว้นะ ก็อยู่ที่หัวนา นี่ มื้อนี้ที่เอาไผ่สามกอนี่มาเว้ามาคุยก็คือ จะพูดถึงเรื่องความแปลกนะครับ ความแปลก แปลกมากนะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ตาพลอยู่ที่ท่งนาสวนไผ่สีสุกนะครับ มื้อนี้จะมาเบิ่งไผ่นะครับ มาเบิ่งไผ่แล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งไผ่ในสวนไผ่ที่มันแปลกเนาะ ต้องยอมรับกันนะครับ ว่าคนเฮานี่ชอบเบิ่งของแปลกๆนะ แปลกๆนี่คือตาพลได้ไป ออกไปในอันนั้น ในช่องหนึ่งนะ เพิ่นบอกว่า ไม้ไผ่นี่ราคาเป็นล้านนะครับ ให้หาแบบนี้นะ สมมติว่าแขนงนี่นะครับ แขนงนี่จะซี้ลงมาทางใต้นี่ <laughs> แขนงนี่ซี้ลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็มีอีกแขนงหนึ่งซี้ขึ้นมาเทิง ซี้ลงล่าง ตาพลบอกเลยนะครับว่า หาไปฮอดมือตายก็บ่พ้อดอกนะครับ มีอย่างที่ไหนแขนงจะซี้ลงใต้นั่นบ่ เพราะว่า <coughs> มันบ่มีนะครับ ตาพลบอกเลยว่ามันบ่มีนะครับ หานี่ก็จนตายก็บ่เห็นดอก เพราะมันบ่มีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไม้ไผ่ที่ตาพลจะพาไปเบิ่งนี่คือ <coughs> ไปเบิ่งของที่มันแปลกดีนะครับ แปลก แปลกเพราะว่าไม้ไผ่นี่นะครับ ไผ่โดยปกติเนาะ เดี๋ยวตาพลจะสาธิตให้เบิ่งในส่วนของไผ่นี่เนาะ สมมุติว่าแขนงนี่เนาะ โดยปกตินี่ไผ่สีสุกนี่นะครับ ไผ่สีสุกนี่เขาจะขยายพันธุ์ได้ก็ต่อเมื่อการขุดเหง้านะครับ การขุดเหง้า แต่ในส่วนเอาแขนงไปนี่มันยากอยู่ แต่ที่นี่มันแปลกอยู่ที่ว่าแขนงไผ่นี่น้อยขนาดนี้นะครับ นี่ขนาดนี้ มันออกฮากได้นะครับ มันออกฮากได้เลยก็เกิด ตาพลก็เลยจะต้องไป ตาพลก็เลยสิมาพาทุกคนไปเบิ่ง แล้วก็สิไปขุดเอาไปนะครับ ขุดเอาไปนี่บ่แม่นเนี่ยขุดไปไสดอก ขุดเอาไปปลูกเพื่อเป็นงานวิจัยว่าไผ่ตรงนี้นี่มันจะสามารถเกิดได้บ่ในอนาคตต่อไปในระยะยาวๆ นะ เพราะว่าโดยปกติไผ่สีสุกนี่เขาก็จะมีการขยายพันธุ์โดยการขุดเหง้าไปเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนะครับ ตาพลจะพาไปขุดเลยนะครับ ว่าไผ่ตรงนี้นี่มันจะเกิดได้บ่เนาะ เดี๋ยวอุปกรณ์ตาพลเตรียมมาแล้วนะครับ ในสวนตรงนี้ก็มีเสียม มีเสียมนะครับ มีเสียม แล้วก็กระต่ายเนี่ยจะเอาใส่กระถางไปเลยนะครับ ใส่กระถางไปเลย แล้วก็เพื่อจะขุดใส่กระถางไปวิจัยเบิ่งนะครับ ว่ามันจะเกิดหรือบ่เกิด ลองเบิ่งนะครับ นี่ครับ ไผ่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นะครับ ที่ตาพลว่ามันแปลกเนาะ มันแปลกก็เพราะว่ามันออกจากแขนงเด้อ เดี๋ยวตาพลจะชี้ออกให้เบิ่งชัดๆ นะครับ ไผ่ นี่เห็นบ่ครับ นี่ก็เป็นแขนงมาได้นี่ แขนงนิดเดียวนะครับนี่ แต่ว่ามันก็สามารถออกฮากได้ไง นี่มันออกฮากได้ ออกมาจังซี่เนาะ โดยปกติมันจะน้อยนักน้อยหนานะครับ ที่จะเกิดได้ออกแบบนี้นี่ บ่ค่อยมีนะครับ ตาพลว่ามันแปลก ตาพลก็เลยจะมาขุดไปชำ แล้วก็ไปผ่อเบิ่งว่า จะต้องเอาไปวิจัยเบิ่งเนาะ อันนี้ก็ แต่ว่ามันสิเป็นจั่งใดในอนาคต ตาพลก็ยังบ่ทันฮู้ แต่ว่าก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แปลกเนาะ แต่ว่านี่ก็คือบ่แม่นเรื่องบ้าเรื่องตลกเด้ เพียงแต่งานตรงนี้เป็นงานวิเคราะห์ งานวิจัยเท่านั้นเองนะครับ เพื่อว่ามันจะใหญ่ขึ้น มันจะเป็นจั่งใด เพราะว่าไผ่ตัวนี้นี่มันก็หล่นมาจากพี้ละนี่นะครับ เป็นกอไผ่กอนี้เลยนะครับ เนี่ยมันจะหล่นลงมานะครับ แต่ว่าน้อยนักน้อยหนา มันจะมาเกิดได้ตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นตาพลก็เลยจะขุดเป็นไม้ล้อมเลยนะครับ การขุดก็ขุดลักษณะไม้ล้อมแบบนี้นะครับ นี่ขุดไปจังซี่ละ ให้มันลงโตกับกระถางนี่นะครับ ให้มันแหลมๆ สวยๆ ซี่ละ ให้มันลงโตกับกระถางเลยนะครับ การขุดก็จะประมาณนี้นะครับ ขุดก็ให้มันได้รูปแบบนี้ละนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาแคะออกเป็นอันนี้เลยนะครับ เนี่ย สับนี่เลยเนาะ สับทุกด้านเลยนะครับ ให้มัน เนี่ย มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอากระถาง ใส่กระถาง เอามาโจมใส่กระถางเลยนะครับ อึ๊บ โอ้ หนักครับ เนี่ย ลงแวบเลยนะครับ แต่ว่าก็ลงบ่ดีปานใด เพราะว่ามันบ่สวย มันบ่สวยนะครับ ก็ โอ้ย หนักคัก เดี๋ยวตาพลจะเอาออกใหม่ก่อน เฮ็ดให้มันสวยๆ มันจะได้ลงกับกระถางนะครับ ต้องเฮ็ดแบบทะนุถนอมแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นของแปลก ของแปลกประหลาดนะครับ เนี่ย ออกก่อนเนาะ เดี๋ยวตาพลจะแซะออกให้มันแหลมๆ จักหน่อย เพราะว่ากระถางนี่มันมีส่วนแหลมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย คราวนี้ต้องเรียบร้อยนะครับ คงจะพอดีแหละนะ พอดีบ่ ปึ๊บ โอ้โห แวบเลยครับ ทีนี้เราจะเอาฝุ่นใส่อยู่ในขอบนี่นะครับ เราจะเอาฝุ่นขี้เป็ดก็ได้ หรือจะเป็นขี้งัวขี้ควายก็ได้ ใส่ในรอบๆ นี่นะครับ นี่ เพราะว่าใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณ 3 ปีนะครับ จั่งสิฮู้เรื่อง เพราะว่าการวิเคราะห์วิจัยเนาะ เพราะว่าสิ่งนี้นี่มันก็บ่ค่อยมีปานใด โดยเฉพาะไผ่สีสุกนี่ ไผ่สีสุกนี่มันจะบ่มีเมล็ดไง จะหาเมล็ดบ่ได้ เมล็ดโดยปกตินี่เป็นบางไผ่เขาจะใส่เมล็ดนะครับ เป็นเมล็ดมาเพาะ แต่ของสีสุกนี่บ่มีนะครับ แล้วก็การเพาะแขนงของไผ่สีสุกนี่ก็ มันก็บ่ค่อยมีนำ มันก็ยากนำนะครับ เพราะว่าตรงนี้นี่ ตาพลเห็นว่ามันแปลกนะครับ เห็นว่ามันแปลก โดยเฉพาะตรงนี้นะครับ นี่ ต้องเฉพาะก้านตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันออกมานี่มันยาวแฮงไหน ยาวผิดปกตินะครับ นี่ยาวขนาดนี้เลยนะครับ จากแขนงนี่มาพี้นะครับ มันก็มีความยาวขนาดนี้แหละนะครับ ออกมาพี้ก็ยาวละ เผื่อว่ามันใหญ่เนาะ มันใหญ่ ไผ่สีสุกนี่มันจะออกมาในรูปแบบใด ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นของแปลกแน่จักหน่อยนี่ครับ ยังห่างๆ สิ่งออกไปเนาะ ครับ เห็นว่าตาพลว่าเห็นมันแปลกก็เลยเอามานะครับ แล้วจั่งค่อยมาติดตามกันนะครับ ว่าไผ่ตรงนี้มันจะประมาณ 3 ปีเนาะ 3 ปีมันใหญ่ พอมันใหญ่แล้วมันจะเป็นรูปร่างแบบใด แบบอย่างนี้บ่ เพราะว่าโดยปกตินี่ไผ่สีสุกนี่เขาเอาเหง้าไปชำก็แล้วแล้วนะครับ เอาเหง้าไปชำ อย่างตาพลเนี่ยเอาเหง้าไปชำนี่ก็แล้วแล้ว ก็บ่มีปัญหา ปลูกง่ายนะครับ แต่ว่าที่เฮ็ดไปที่นี่ก็เป็นการวิเคราะห์วิจัยเบิ่งว่า อันโตที่มันออกแขนงออกมาที่นี่มันจะเกิดบ่ มันเกิดแล้วมันจะเป็นรูปร่างแบบใด มันจะเป็นเหมือนไผ่สีสุกแบบซี้บ่ ตาพลก็ต้องติดตามกันละเนาะครับ เพราะมันเป็นของแปลกอยู่แล้วนะครับ ตาพลนี่มักของแปลกๆ มักวิจัย มักวิเคราะห์ในส่วนของที่มันเป็นไปได้ยากเนาะ ตาพลก็มักไปนั่นนะครับ ช่วงไหนมันสิเป็นไปได้ยากนี่ ตาพลจะทดลองทดสอบเบิ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ ไปขึ้นรถกันนะครับ ไปทำกันต่อ คนเฮานี่ก็แปลกเด้ เรื่องที่เป็นตาเบิ่งบ่อยากเบิ่งนะครับ ชอบเบิ่งของแปลกๆ แปลกก็มีเท่านี้นะ นะครับ รออีก 3 ปีนะครับ 3 ปีเห็นผลแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน